เลขเสียวพันสองพันคูณสองพัน
สองพันคูณสองพัน
แต่ว่าสามตัวเสียวพันคูณพันแต่ว่าสองตัวเสียวสามพันคูณสามพัน
สามตัว สองตัวนี่สามพันคูณสามพัน
แม่น
สามตัวนี่ เอาเท่าไหร่
พันคูณพัน
เอาพันคูณพัน
โต้ได้ล่ะครับเจ้
แม่น เจ็ดเก้านี่เอาสามพันคูณสามพัน
ครับ
ห้าเจ็ดเก้าพันคูณพัน
วันนี้งวดที่ใดเจ๊
งวดที่สองงวดที่สามคือนี่แหละงวดที่สองนี่ล่ะ
อืมเอา
เพิ่นว่าสิสามงวด
เพิ่นมาเจสามงวด
เพิ่นว่าสิให้สามงวด
แม่นนี่งวดที่สองแล้ว
งวดนี้งวดนี้งวดที่สองแล้ว
แม่นงวดแรกเพิ่นก็ให้สามโต
บัดนี้งวดนี้เลยสิเอาหนักๆเลยเข่ง
เอาหนักๆเลยตัวงวดนี่
จัดหนักตัวไหนเจ๊
จัดหนักเจ็ดเก้า
เอาเท่าไหร่จ้ะ
เอาสามพันคูณสามพันห้าเจ็ดเก้าพันคูณพัน
ๆโอ้เจแตน
ป๊าดเจ๊แตนใจปั้มมันนะ <laughs> ใจปั้มใจปั้มพี่น้องอะแล้วแต่ผู้มักผู้ชอบเด้อแต่ว่าเจ๊แตนเราชอบเรามั่นใจหลายมั่นใจหลายแม่นบ่
รวยวันนี้แหละเจแตนนะโอ้ ใจปั้มคักๆอืม
มันใจหลาย
จักเปอร์เซ็นต์เจ๊
ห่วยร้อยเปอร์เซ็นต์พู้นแหล้ว
อ้าวจังได เอฟ ซี เขามาเบิ่งนะคะ เป็นแนวทางไผมักไผชอบก็จัดเนาะเจ๊เนาะ
ไปชอบพระยากจัด
แต่ว่าเจ๊เพิ่นมั่นใจเพิ่นเอาเท่านี้นะคะ พี่น้อง
พอยามาบอกคักเนาะครับเนาะ
ยามมาบอกคัก
ค่ะอ้าว
ครับ
มันสิเป็นงูเป็นเหี่ยวพู้นเดะจั่งเที่ย
ครับ เพิ่นปรากฏให้เห็นหลายเทื่อบ่ครับ
เอานี่ป้าผู้เพิ่นมานานี่เพิ่นมาเลี้ยงงัวพ้องูใหญ่เพิ่นได้แต่งงานนำพู้นเดะ
ค่ะ ค่ะ บ่
เพิ่นก็เป็นเมีย
เอ้า
เพิ่นผู้งามเดะแต่ว่าเพิ่นอยู่กรุงเทพเดะนี่
เป็นจั่งใด มันเป็นจั่งใดเจ๊
เพิ่นมาเลี้ยงงัวเพิ่นผีเพิ่นบ่ปากบ่เว้าเลยเดะ
อืม
บัดนี้ผู้หมู่มักเพิ่นว่าเพิ่นเป็นอิหยังบุเก่าเป็นนางอิหยังบุเก่า
ค่ะ ค่ะ
มาเกิดเป็นคนเพิ่นเลยเป็นงูอยู่เพิ่นว่ามันเป็นกรรม
อื
เพิ่นเพิ่นสร้างกรรม
ม
บัดนี้บ่ปากบ่เว้ามาเลยเฮ็ดบาปงูตั่ว
บ่
มาแต่งงานอีหลีเดะหัวแห่มาอีหลีเดะ
เอาอีหลีบ่
อืมครับ
นี่อยู่โนนนั่น
จัดงานให้เพิ่นเลย
จัดงานให้เพิ่นเลย แต่ว่าปู่นั่นอยากให้ไปสัมภาษณ์เพิ่นบ่อยู่
ครับ
อื
ปู่เพิ่นไปกรุงเทพ
ม บ่
งูตัวใหญ่เราเห็นจนเออๆๆเลยเนาะเห็นแล้วเราไปหลายต่างเลย
ลาวอยู่ไสนี่
เพิ่นอยู่โนนน่ะเพิ่นมาอยู่โนนนี่
บ่ บ่
งูใหญ่
โอ
ดำให้ญ่คือลือเลยเดะเพิ่นเป็นพญานาคเพิ่นว่าเพิ่นเหลือใจเพิ่นเห็นเมียเห็นผู้สาวเก่าเพิ่นแล้วมาเกิดเป็นคนแต่ว่าเลาก็ทำมาอีหลี
เห็นแล้ว มาเกิดเป็นคน ผู้สาวเก่าอยู่ไสเดี๋ยวนี้
แม่น ฮะ
ผู้สาวเก่าเพิ่นอยู่ไส
ผู้สาวเก่าเพิ่นเดี๋ยวนี้ไปกรุงเทพไปเลี้ยงหลานเพิ่นผู้งามอีหลีเดะยายนี่ก็ได้
โอ้แต่ว่างูนั่นเห็นอีหลี
เห็นอีหลีเห็นแล้วเพิ่นร้อง
อืม
เพิ่นร้องขึ้นร้องขึ้นบัดนี้เพิ่นก็เป็นเป็นลายต่างเลยคือว่าเขาเจ้าเลยไปส่องเบิ่งว่าเป็นเมียเก่าเพิ่นมาเกิด
แสดงว่าภูมิอยู่นี่บ่ธรรมดาเนาะเจ้เนาะ
โอ๊ยบ่แม่นธรรมดาเดะ
แต่ว่าให้โชคคืออั่นหม้องเจ้แตนอยู่นี่คือเพิ่นก็ให้โชคดุเนาะ
แม่นอันนี้เป็นเรือนทรงไทยเพิ่นเห็นบ่ต้นบักใหญ่
อืมค่ะ
อืม
ทรง
ค่ะค่ะ
ครับ
ทรงไทยเขาเจ้าเดะนั่นบ้านเขาเจ้าหลังบักใหญ่เลยเดะ
อื
ครับ
มค่ะ
เฮ็ดหยังจุดเทธูปเพิ่นบ่แย่เลาก็ได้งวด
อืม
ที่ว่าเลาเลามาได้อยู่นี่
ค่ะ
เลามาเอาน้ำแดงทุกวันศีลต้องจุดธูปให้เพิ่น
แต่ว่าที่แน่ๆที่เพิ่นมาเข้าก็คือ
คือแม่นเรือนเพิ่นอยู่หลังนี้ก็บ่รู้ล่ะสงสัย
บ่ ที่ว่ามาเข้าเลขไอ้ที่ว่ามาบอกเลขสามตัวนี่ก็ผู้นี้แม่นบ่มาบอกอันเจ๊แตนนั่น
นี่เรือนเพิ่น แม่น งวด งวดหนึ่งสิเว้าสู่ฟังเนาะ มานานี่ล่ะเพิ่นให้สามตัวเลยเดะ
ค่ะ บ่
ห้าหกเจ็ด ถูกสองหมื่น
ฮะ
งวดนั้น
ว่าจั่งใดก็เจ๊
ห้าหกเจ็ด งวดที่แรกที่แรกเนี่ยเพิ่นสิมาเจิมเรานั่น
ห้าหกเจ็ด
แม่นที่จำได้ก็สองพันหกสิบหกนั่น
ค่ะ
จำได้เลยเพิ่นให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นอยู่เทิงเถียงเพิ่นมาจำศีล
เพิ่นมาลักษณะจั่งใดนี่เจ๊
ผู้อั่น แม่น
เพิ่นมาแบบใดมาบอก
เพิ่นมาบ่
เลยบ่รึจั่งใด
เพิ่นขึ้นงูใหญ่อีหลีเดะ
อ๋อ
หมู่ตำ เมียตำรวจมาว่าสิมาฆ่าไก่กินมื้อนั้น
อืม
ไปเฮาว่าซั้นเอาเหล้ามานำ เอาอนุญาตเนาะ
ค่ะ
เอาเหล้าแดงสิมากินข้าวป่า
ค่ะ
ว้ายยายข้อยบ่กินแล้วยาย เจ้ามาเบิ่งงูใหญ่ยาย เจ้ามาเบิ่งงูใหญ่ ซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกพร้อมเดะ
บ่
ลอตเตอรี่ก็ได้ หกห้า
แสดงว่าย่าเพิ่นมาทักดีเนาะครับเนาะ
ล่าง เพิ่นมาทัก เพิ่นอยู่เทิงเถียงเลย เพิ่นจำศีลเทิงหั้น
บ่
บัดนี้ยาย ยายจะมาเบิ่งว่าซั้น บัดนี้นางหนึ่งมันเป็นคนธรรมะเนาะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปซื้อ อย่าเด้อ พญานาคเพิ่นมาจำศีล เพิ่นเตือนเจ้าของเถียงมื้อนี้ว่าอย่ากินเหล้า
อยู่เถียงเจ้านี่ มาจำศีลอยู่ในเถียงเรานี่บ่
แม่นอยู่เถียงเลย
ข้างหลังเรานี่บ่
อยู่เถียงเลย คิดเบิ่งเจ้ขึ้นไปไปทำความสะอาดบ่เห็น ผู้เพิ่นมานำบ่เห็น
บ่
เห็นนำกันเบิดเลย
เอาเลาเลามีชื่อบ่หมู่หมู่อั่นเจ๊แตน
แม่เลามีชื่อพี่ละโตส่ำพี่แหม
ตัวใหญ่เลยบ่
จนสิช็อก ก็เลยว่า โอ๊ย
งวดนั้นบ่ที่ว่าได้โชคสามตัว
แม่นได้สามตัว งวดแรกเลยเดะนี่
เฮ็ดจั่งใดคือคือได้เพิ่นบอกบ่รึจั่งใด
เพิ่นมาบอกมื้อแลงเพิ่นมาบอก คืออยากมานะมื้อนั้น ไปไป
หลังจากที่เห็นแล้วยามมื้อแลงบ่คะ
ยามมื้อแลงเพิ่นบอกแล้ว เพิ่นบอกก่อนแล้วซื้อเลขไว้แล้ว
โอ้บอกก่อนแล้วโอ้ซื้อเลขไว้แล้ว
แม่นเพิ่นมาบอกก่อนแล้ว
ก็เลยจั่งมาเห็น
เพิ่นเลยว่าเห็นหยังอย่าปาก ก็เลยเห็น เขาก็เลยเห็น
อ๋อ
โตใหญ่บ่แม่นโตน้อยน้อยเดะ
อืมๆๆ
บัดนี้ผู้หนึ่งเป็นสื่อเพิ่นเลยโทรไปหา
บ่แม่นส่ำรูปปั้นที่เขาเจ้าปั้นพญานาค
ใหญ่กว่านั้นใหญ่อีหลีแต่ยังดำคือลืออยู่เนาะ
บ่ โอ๊ยเว้าเป็นตาขนลุก
ก็เลยว่ายายเอ้ยให้เป็นแบบนี้คือเป็นผู้ใดก็ตาม ลูกหลานบ่เอาเด้อ ลูกหลานสิช็อก คันเป็นงูบ่เอาบ่เอา
ถ้าแม่นว่าเราเห็นอีหลีมันเราก็สิย้านอยู่เดะเนาะเจ้เนาะ
เป็นอย่างอื่นให้ลูกหลานซะเลยบอก มีฮอดหอนเดะ
ฮะ
หอนสีดำพู้นเดะ
มีหงอนพร้อม
เออผู้เขาเบิ่งเขาล่ะบ่ย้านงู
บ่แม่นปู่องค์ดำบ่ หงอนดำ
งูดำหอนสีดำเป็นหอนพู้นเดะ
ปู่ดำ
หอนขึ้นมาเลยเดะ
บ่แม่นคันว่าปู่มันสีดำก็ต้องปู่องค์ดำแหล้ว
เพิ่นมีปู่กับมียาตากับยายอยู่นี่
บ่
นี่แม่นสิตาก็บ่รู้
ส่วนมากผู้ใดว่ามาบอกโชคหลายที่สุด
นี่ล่ะกัน เพิ่นมานำตานำยายมานำกันแม่น
มานำกันเลยบ่ หมายความว่าปู่พญานาคแล้วก็ตายายก็มาพร้อมจั่งซี้บ่
ผู้หนึ่งเพิ่นสิมี เพิ่น เพิ่นทันได้จบบ่นี่ เพิ่นว่าเพิ่นอยากมีกรรมของเพิ่นอยู่
บ่
ผู้เป็นงู
อ๋อ
แต่ผู้หนึ่งเป็นโตมนุษย์ให้เห็นได้เดะ
ผู้ใดที่มาบอก
ขาวขาวนี่ที่ว่าแม่หญิง
บอกเลขบ่อยกว่าหมู่นี่
แม่หญิง
เป็น เป็นไอ้
เป็นย่าบ่ครับ
เป็นย่า
ย่า
แม่น
อื
เพิ่นสิมาบอก
ม
เพิ่นสิมาบอกตลอดเลย เพิ่นมาเขียนให้ห้าแปดก็มันเกิ้งพ่อใหญ่มาเนาะ
ค่ะ
อ้าวแม่นหยังบ่ได้มาเขียนเลขให้เจ้าห้าแปดนี่ว่าซั่นอ้าวชัดคัก
เห็นตัวเลขจนท่วงเลยบ่
เลขออกห้าแปดโทรบ่ได้ว่านั่น
ชัดบ่
ชัดเป็นห้าแปดเลยบ่แม่นน้อยๆเที่ยเดะ
เป็นตัวเลขเลยบ่ โอ้
คันผู้บอกง่ายๆเนาะ
มันไผเห็นแหน่เจ้ ผู้ใดเห็นนำแหน่
ฮะ มีแต่ผัวกับเมียสองคนมื้อนั้น
สองคนท่วงกันสู่สองคนบ่
ก็บ่กล้า แม่นนอน นอนเมาเหล้าเพิ่นอยากให้หลาย
<laughs> ตอนนั้นกินเหล้าบ่ตอนนั้น
เมากินเหล้าตอนนั้น
เออ
นอนเมาเหล้าบัดผัวก็เลยมาเห็นมานอนนั่นน่ะสร้างเนาะอนุญาต
อา
นั่นน่ะสร้างเอ้าหยังบ่ได้มาเขียนเลขเจ้าห้าแปดว่าซั่นเอ้ยนั่นล่ะก็เลยได้เซา
ค่ะ อ๋อ แต่ว่าคันอัน
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่เอา
อ๋อ เพิ่นบ่อยากให้กินเหล้าก็เลยหยุดเลย
เพิ่นบ่อยากให้กินเหล้าเพิ่นอยาก หยุดเลย
เพิ่นก็ละนับจากหั้นมาก็ได้โชคแม่นบ่
ก็เลยนำ ได้โชคมาตลอด
อืม
เพิ่นสินำเราตลอดเลย
เจ้นี่นอนอยู่นี่แม่นบ่
แม่น
โอ้บางเทื่อก็กลับไปอยู่บ้าน
นอนหยังเฮ็ดหยังอยู่ก็ อั่นน้าเพิ่นไปขับรถสิครับแม่นแล้วก็ขับเมียอยู่บ้าน
ไป ๆมาๆแม่นบ่ อืม แต่ว่าอยู่นี่ก็มีคนอยู่ตลอด คือ อั่นพ่อบ้านอยู่บ่
บ่ปิด บ่ปิด คือเพิ่นสิขับรถ
อ๋ออ๋อ หมายความว่า
นาเกี่ยวข้าวแล้วคือปิดเถียงนาเถียงนี้ไว้
อ๋อ แต่ว่าก็คือเราไปไปมาๆเนาะ
เพิ่นสิมาจำอยู่นี่เดะเทิงเถียงเลยเดะ
โอ้ แสดงว่ายามเจ้บ่อยู่เพิ่นสิอยู่เฝ้าให้เดะนี่
แม่นพระเจ้ก็ไว้เทิงหั้นพระเบิดเพิ่นเฝ้า
โอ้
เพิ่นอยู่เทิงเถียงเลย
โอ๊ย อย่าเว้าดังย้านคนเห็นในคลิป <laughs> ย้านของดีว่า
<laughs> แม่น
ย้านว่ามีของดี โอ๊ย อยากเห็นอยากอันนั้นเด้ว่าสิว่าเด้เนาะพี่น้อง
น่ะ
แต่ว่าก็คือว่าเพิ่นก็สิปกปักรักษาอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เจ๊ตังก็เว้าหยอกเจ้เพิ่นซื่อๆดอก เพราะว่าภูมิเพิ่นดีอยู่แล้ว เพิ่นปกปักรักษาเราเนาะเจ้เนาะ
เพิ่นบอกงวดหนึ่งเพิ่นบอกเดะ
นะคะ อา
เพิ่นเพิ่นบอกฮอดชื่อเนาะ
ว่า
ฝันว่ามึงสิบอกเด้อซั้นของดีอยู่นี่ก็ได้อีสูงกับลูกมัน
บ่
เขาเป็นอั่นตาสานก่อนเขาเป็นเจ้าของอยู่นี่
อืม
บ้านย่าเพิ่นนั่นตายแล้วสิไปเอาบ่ได้ไปเอาว่าทองคำ
ค่ะ
อยู่โนน
อืม
เพิ่นว่าอีมีเลิศเพิ่นยังลูกสาว
อืม
มันเป็นนางหยังมันก็สอนสู่ฟังเป็นเรื่องเป็นราวพู้นเดะ
อืม
เพิ่นว่ามันอยู่นี่มันมันได้เกิดเป็นมนุษย์เขาทำบุญหลาย เกิดมาชาตินี้เขาก็ทำบุญหลายเดะบัด
อืม
พวกตระกูลนี่
อะ งวดนี้ได้ถามเพิ่นอยู่บ่ว่าสิให้โชค เอฟ ซี จักงวดนี่เพิ่งจะมาติดตามใหม่นี่
เพิ่นติดตามใหม่
แม่น
ฮ้วยก็สิได้หลายงวดอยู่แล้วเรื่อยๆ
เพิ่นขอเพิ่นจักงวดงวดนี่
สิขอเพิ่นจักสามงวดก่อน
อ๋อ สิขอจักสามงวด
แม่นนี่
แต่ว่าที่แน่ๆล่าสุดนี่คือเพิ่นมาเข้าฝันบอกแล้วเนาะ
แม่นเพิ่นมาบอกแล้ว
เพิ่นว่าจะใดก็เจ้ย้ำแหน่
เพิ่นบอกว่าอั่นเด้อหล่ามึงอยากได้ของดีบ่มันก็ซื้อไปเนาะเบิ่งแดงครึ่งเจ็ดเก้า
ค่ะ แดงจึ่งครึ่ง
แม่น
อยู่ไสเจ็ดเก้าเจ้
อยู่มือเพิ่นนั่นแหล้วเพิ่นชูมือขึ้นจั่ง้ซี้แหม
โอ
เขียนใส่ฝ่ามือเลย
เออเอามือให้เลยเอาของดีหยังว่าผู้ผู้ความโลภมันก็มีอยู่
อืม
เออทองดีทองบ่ว่า
อืม
บ่แม่นแล้วไปแดงครึ่งนี่ล่ะของดีว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นบอกตัวเดียวนี่
เพิ่นบอกตัวเดียว
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าตัวเดียว
ครับ
เจ็ดเก้าตัวเดียวเลยพี่น้องบัดนี้เจคือว่าเจตีเป็นสามโตไหมคะตัวใด
ห้าเจ็ดเก้าคือจะว่ามือนะก็เลยตีเอาเองอะนี่
โอ
แต่ว่าตัว้ของเพิ่นเจ็ดเก้า
มือนี่เฮาตีเป็นห้า
แม่น
เจก็เลยตีห้าใส่น้ำ
แม่นเพื่อว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้นะสงสัยหม้องนี้แหม
เป็นห้าเจ็ดเก้า
อืมเพิ่นสงสัยหม้องนี้ล่ะ
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวให้เขียนให้แอดมินเพิ่นเขียนเลขให้อาเจให้เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นแคปหน้าจอจอนำแน่ย่านเพิ่นจำบ่ได้
เอาเบิ่งเด้อนี่
เอาให้จักงวดก็เจ
ให้สามงวด
จะให้สามงวดนะคะ เอฟ ซี
อ่า
สามตัวก็เคยถึงมาแล้วเนาะเจเนาะบัดนี้งวดนี้เป็นงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
อ่า วันที่หนึ่งพฤศจิกาสองพันร้อยหกสิบแปด
ค่ะ เอาตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ล่ะจ้า
เป็นแนวทางไว้ด้วยค่ะพี่น้องนะคะ เอฟ ซี อ่ะขอบคุณเจแตนหลายๆนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี ให้โชคให้หมานสุขุสุขคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
เพิ่นซิมือให้
ค่ะ
อยู่ในมือเพิ่นนี่เจ็ดเก้าแดงครึ่งอยู่เพิ่นซื้อมือขึ้นนี่ก็เลยเอาหาเจ็ดเก้าแต่ว่าสองตัวนี่เจ็ดเก้า
ค่ะ ค่ะ
มันก็อย่าลืมมันละเจ็ดหกกันเนี่ยเก้ากับหกน่ะมันตัวเดียวกัน
ค่ะ
ก็อย่าลืมเจ็ดหกนำ
อืม
กันพลาดเนาะครับเนาะ
กันพลาดไว้
ห้าเจ็ดเก้าหรือว่าห้าเจ็ดหกแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เขียนพี่น้องอ้าวบ่เป็นหยังพี่น้องอันกลับหัวลงมาเอาเด้อ
กลับหัวมาเอา
ค่ะเพิ่นเขียนให้แต่เจ็ดเก้ากับเจ็ดหกแต่ว่าหาเจ็ดเก้าหรือว่าหาเจ็ดหกอะอย่าลืม
อย่าลืม
เนาะเจ๊
เออนี่นี่นี่เอาเจ้าของว่าเพิ่นซื้อมือซื้อดอกก็เลยว่าเอาซื่อๆแต่ว่าตัวเพิ่นให้เจ็ดเก้า
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเห็นซื้อมือหานิ้วก็เลยว่าหาเจ็ดเก้า
ครับ
คือเพิ่นให้หาเจ็ดเก้าหั่นดอกว่าเพิ่นซื้อมือให้
เพิ่นก็ให้ตัวเดียวเนาะครับเนาะ
เพิ่นให้ตัวเดียวเจ็ดเก้าเพิ่นบ่ให้แต่ได้มือเพิ่นแดงครึ่งอยู่เจ็ดเก้า
อืมครับ
ตัวที่เพิ่นให้ตัวเดียวนั่นคือเพิ่นบอกว่าเจ็ดเก้า
แม่นเพิ่นบอกเบิ่งอยู่มือเพิ่น
แล้วเพิ่นก็ยกมือขึ้นพร้อม
นี่อยู่นี่เพิ่นว่าเบิ่งอยู่นี่
อืมให้เบิ่งอยู่นี่
ของดีก็เลยเหลียวไปแดงครึ่งอยู่เจ็ดเก้า
ของดีน่ะอยู่ในฝ่ามือ
แม่นอยู่ฝ่ามือเรา
ที่เป็นตัวเลขเจ็ดเก้า
แม่นเจ็ดเก้าเนี่ยของดีเพิ่นนั่น
แต่ว่าบัดนี้เจ๊แตนก็เลยเอาเลขหาที่ว่ามือหา
เออมือหาน่ะมันคือให้เบิ่งซั่นน่ะนะ
หานิ้วนี่ เอามาตีเป็นหลักร้อย
เอามาตีเป็นนั่นนั่นซอยเพิ่นซื้อหาเจ็ดเก้าซื่อแต่ว่าตัวเพิ่นให้เจ็ดเก้า
โอเคนะคะพี่น้องสามตัวเน้นเน้นห้าเจ็ดเก้าหรือว่าห้าเจ็ดหกนะคะสองตัวเน้นๆคือเจ็ดเก้าส่วนสองหนึ่งนี่จะเป็นเลขฝันล่าสุดนะคะ เอฟ ซี
ฝันเมื่อคืนสดๆใหม่ๆ
ล่าสุดใหม่ๆส่วนเมื่อคืนนี่
ครับ
ใครตบ่ไปนำเขาเจ้า
เป็นยาห้อง
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ